โอ
พี่น้องมึง้เนี่ยอยู่ในโพงนี่บักหลายหนึ่ง
นี่ครับสามกำแล้วครับ โอ้ย
ปลามีตัวงาม
เอา แต่หูเดียวเลยเอาครับ
มีอีกบ่
ว่ามันเบิดเลยบ่แม่นตัวนี้
มันหมุนเข้าไปอีกบ่
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องโอ้ย มาเด้อมาจับปลาเด้อครับบางเนี่ยเอาเถอะละ
ปลา
โอ้
ปื้อจะโตน่ะ
ย นี่พี่ ปลาคอ จับ
ดูนะ
ปลาคองามๆครับ
ปลา
สอง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมนตรีน้อยร้อยโลกับพันหำครับผม วันนี้ออกมาหาปลาข่อนครับพี่น้อง ปลาข่อนอยู่กลางไร่นาผมครับ มันเป็นบวก แม่เฒ่าว่ามีป่าอยู่ครับแต่จักมีบ่มีเพิ่นได้ลงเบิ่งอยู่เลยออกมาว่าสิมาเอาให้เพิ่น ครับพี่น้องไปเบิ่ง จักสิมีบ่มีครับ คุณเขาเพิ่นก็กำลังเหลืองสุกแล้วครับ แต่กันเทศอย่างหกจังน้อยครับแถว
แถวหก
บ่ได้มาตัด มาหลายทงเลย เขาแล้วก็ให้เนี่ยอยู่ตัวนี้เนาะ มันก็เอามีป่าอยู่บ่ คือ อยู่ตรง กลางว่าอยู่ ซีเมนต์ได้สิได้สาเอาอยู่บ่จักครับ อันนี้หาหน้าผู้ใด
น้าก็ ไอโอ
มันแรงเนาะตัวหัวมันแรง ฝากไปมองยาขาวๆหน่อยเอา
ทางนี้มีแต่น้ำหวานจ้ะมัน จากเลี้ยงจักหน่อยตอน ดำนาเพิ่นบ่ได้ดำเพิ่นมีแต่หว่านเอาทาง
มันแรงเนาะเล่นในว่าน มันก็ได้มีป่าอยู่บ่
บูมาในป่าเขานี่ก็จ้ะ
ปลาซิวพี่น้อง
ต้นน้ำมันแห้งแล้วตัวนี้
ครับ ใส่เบ็ดกับบ่หมานใส่บ่วงกับบ่หมานสิหากินปลาข่อนนี่แหละครับมื้อนี้ ช่วงนี้เบ็ดกับบ่วงบ่หมานแล้วเบิ่งปลาซิวน่ะมีปลาเข็งน้อยอยู่ตัวนี้
ใช่ ไปซิวหน่อยบ่เนี่ย
สอนเอาซะก่อนบ่
สวิงน้อยแล้วสอน
โอ้ย ปลากระเดือด เอ้ยเอาขู่ขาวมาเลยเอาหามาปลากระเดือดกับปลาเข็งไปไว้กัน
พอดีใส่เบ็ดบ่
น้อยโพดอยู่ โอ้ยขอนโอเจาะเลยครับบาน เฮ้ยโอ้มันอยู่ในหูพี่ตัวนี้
โอ้โห เขาหู
หูหยังไงนี่หูปลาไหลหรือหูงูล่ะ มันก็ เอาดิ
ไปเคียงหน่อยบ้านนะ
แม่น แข่งเอาปลาซิวก็ไปหมกกันเด้อครับพี่น้องเลย นี่แหละหากินปลาใหญ่บ่หมานก็สิกินปลานี่แหละบางช่วง
ก็ปลาซิวกับตัวงามอยู่เนาะ โอ้มันอยู่ในอันอ้ายนี่
โอ้มันขอนคักโคตรเนาะบ่ได้สะดอก
อืม มันน้ำแห้งคักแล้วจ้ะนะ
โอ้บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อหลาย ดังกุกกักกุกกักอยู่พุ่น โอ้พี่ปลาคอนมาจังไหนนี่
ไหนโอ้
โอ้
โอ้คือจังเหยียบปลาเลย
นี่โอ้
อืม
นี่ลอยมีปลาคออยู่ตัวนี้ไหม เอาถุงยางเข้าไปใส่เบิด
เด้ นี่ก็คู่นี่
โอ้นี่ อ้วนถุงยางขาดเด้นเหลืองๆ เอาอย่าออกเด้อบาด ปืดในถ้ำนี่ไหมเอาหำ พูดอ่ะ โอ้
อยู่ในหูอะ
เบิ่งพี่น้อง โอ้
อ๋อไปหลีนะปาด
ปลาเข็งไงโอ้
ปาดพุ่นนะ
นั่นออกไปแล้ว
โอ้โอ้พุ่นนะ
โอ้
ปาดปลาเข็งไง
พี่น้อง
นี่ปลาเข็งไงพี่น้องเอามาตัวใหญ่ขึ้นนะ
โอ้ สิหลุดมือก่อน
ไปหลีในหูเนาะ
ปลาเค็งหน่อยหลายตัว เค็งปลากระเดือก
ขนาดในหูนี่โอ้ ปานเอาอึ้งเหรอครับบาทนี่บวกซ้ำนี่ ขันมันมีปานเนี่ยหลุดมือซ้ำเนี่ยว่าจะเว่าจบ โอ้อหย่างนี้นี่ ปาดพี่น้องเบิ้ง โอ
ปลาเค็งบ่อ้ายนะ
้ ปลาเข็งปลากระเดิด
ปลาขี้เดือด
ใส่คู่ไว้ โอ้มันลงห้อยนี่ลงบวกนี่
หันตัวโอ้ยหมุนอยู่ตีนโอ้พี่นะ
เบิ้ง เบิ้ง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  พี่ โอ้ยมาเด้อมาจับปลาเด้อพี่น้องเอ้ย ว้าบ่หมันสิไปใส่บาทนี่เห็นพอแห้งหรือบ่ นี่ซุ่มหน่อยๆนี่เอาใส่ถังไว้ก่อนที่ตาย โอ้ลงยำบ่ได้มันตัวน้อยมันสิตาย ง้อยฟัง
เดี๋ยวอยู่ในบวกนี่แม่
นี่เดี๋ยวเอาปลากระเดิดน้อยก่อน
นะ มันขอนคักพี่น้อง
นี่ก็นะครับเอาในถังนี่มันก็นะบาน
มันหมุนเขาอันใต้อันนี้
นั่น
แต่ปลาเข็งตัวงามตัวนี้
มันยาดีปลาเค็งหน่อย
ปืด ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิจับออกให้เบิ่งบาทนี่ เต็มกำครับบอกเลยว่าเต็มกำโอ้โห
ป้าพี่หมอมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
ดูนะ โอ้ย นี่ดิโอ้ตรงงามอยู่ตัวครับปลาเข็งนี่ โอ้ปลาเข็งทงนี่ง่ายอยู่ตัวนี้ไหม ปลาเข็งมันๆเลยครับ
นี่ตัวงาม
หุ่นทางปูหำได้ป่ะเบิ่งกัน
แท่นพออยู่
มันอยู่น้ำอันเป็นโพรงตัวปู
เอานี่พี่น้องมาเบิ่งนี่อีกบาทที่นี่
นี่ในหยา
บ่
เบิ่งครับเต็มกำ
แต่โพรงนี่ก็สิบ่เต็มคู่น้อยแล้วบ่ป๊าด
บอกเลยว่าเต็มกำครับโอ้ โอเค เอา
เมื่อกี้ มาขอนอยู่โพรงเดียวแท้
เบิ่งนี่ครับพุทธ โอ้ยหูเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
เบิ่งโอ
ป๊าดพี่น้องมึง้เนี่ยอยู่ในโพรงนี่บักหลายหนึ่ง
นี่ครับ3กำแล้วครับ โอ้ย
เขาอยู่ในหู
ป๊าดมีตัวงาม
เอาแต่หูเดียวเลยเอาครับ โอ้ย เอาอีกก่อน โอ้ยมันอยากเบิดแล้วบ่บาด ฮะ
โพรงนี่หลายคักอีหลีว่ะ
มันเข้าในหูนี่
เขาในโพรงพี่น้องมีแต่ปลาเข็ง
อันนี้เหลือแต่ซุ่มตัวน้อยบาด
มีแต่ปลาเข็งตัวงามๆพี่น้อง
โอ้ย หูเดียวเขียนๆเลยครับบาด
คุณน่ะโพรงนี่
นี่ละหาปลาเบ็ดประมาณก็มาหากินทีละครับอีสานบ้านเฮาบาด
เออได้หลายเด้นี่โพรงนี่
บ่ได้แนวหนึงก็เอาแนวหนึงละครับปาด
มีอีกบ่อ้าย
ว่ามันเบิดเลยบ่แม่นตัวนี้
มันหมุนเข้าไปอีกบ่
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องโอ้ย มาเด้อมาจับปลาเด้อครับบ่งั้นเอาเถอะละ
ปลา
โอ้
ปื้อจักตัวน่ะ
ย นี่เอาเถอะละเป็นเศร้ากลัวเลยครับเอาจกเบิ่งอีกกันนะ
หลายคักหม้องนี้
เอาเทื่อละกรอบเลยบ่
นี่กรอบหนึงครับ
ปื้อพุ่นน่ะ แต่ให้พี่น้องมึงใกล้ๆกันนะ
โอ้ ย นี่
ปื้อปลาเข็งหน่อยมันตัวใหญ่กับตัวใหญ่กับตัวงามอยู่เนาะ
นี่
หนังดำๆ
โอ้ยทางหลังหุ่นมีปลาบ่หุ่น
ปลาเข็งหลายว่ะ
เอาผงนี่ให้มันเบิดก่อนบ่สิเบิดบ่ล่ะนี่ ว่าหลายแท้
ส่วน
โอ้สวรรค์เด้ปลาเข็ง ต้มส้มก็แซ่บเด้เอาหำปลาเข็งน้อยๆนี่
โอ้ลมแห้งๆพี่น้อง เขาก็เริ่มสิสุกแล้วแต่ว่าบ่ทันได้สุกคักอยู่จ้ะ ลมแห้งคัก มีปลาใหญ่บ่อ้าย
บ่ ไม่มีเลยมีแต่ปลาเข็งน้อยกับปลากระเดือดนี่ละนั่น
โอ้ยเด้อิหยังน่ะเด้
ปลายังปลาดุกอยู่เนี่ยนะ
ดิ้นดุกๆๆๆอยู่นี่เด้
นี่เป็นเป็น
ตามบ่หอย
ลุก เป็นปลาคอ ปลาคอหน่อย
โอ้บ่พอหน่อยพี่น้อง
ตัวนั้นคือแปะเลยแปดแม่น้ำขิงเหยียบมันแปะบ่พี่น้อง นั่น โอ้
นี่เด้อ้ายนี่ สองตัวนี่
จับไปโหลดเพิ่งไปให้ย่ายเลือกเอา
นี่แม่นน่ะมันโอเหยียบมันบ่
โอ้แปะแล้วแปะแล้วแม่น้ำขิงเหยียบครับ
มันหลายนะมันหมุนอยู่ตีนให้
ส่วนยาก
ตักน้ำออกจังหน่อยกันเด้อว่าสิบ่สาก็สิ เดี๋ยวนกสิมากินปาดกุ้งไหม
ฮะ ตัวใหญ่คักแท้
งามเลยวะ กุ้งตัวงามงาม
ปลาซิวน้อยก็หลายเดะมึงเนี่ย
เอาหำตัก เอาไปอีกแล้วครับหมองเก่าหมองหมัน
<laughs>
โอ้หลายอยู่ผาหำบ่รอบนี่
หลายอยู่
พูด
ปวดเป็นเขามาบ้าง
มีแต่ปลาเข็งเด้พี่น้อง
เขาในหูครับ
โอ้หูเดียวสิบ่เป็นพันโตพุ่นบ่ พูดอ่ะโอ
หลาย <laughs> หูนี่
้ว่ามันเอาคักแล้ว
กำน้ำกึกมึกอยู่ มีแต่ปลาแนวเดียวปลาเข็งพี่น้อง
วิ่งตรงไปแล้วให้กวดตัวออกมา
<laughs> มันค่าอันนั้นนะปูน่ะ
ข้าไม่
ค่าตอไม้งาไม้
มันมนเงาไม่ซะละ มัวสูบเงาไม่
มันเป็นหากไม้อยู่นี่เด้แต่เก่า โอ้พุ่นน่ะพี่น้องมีแต่ปลาเข็งหั่น เอาคู่น้อยมาวิดขึ้นได้บ่ น่ะ
กรอบตรงนี้
มันหลีอยู่ในโพรง คู่เนี่ยคู่น้อย
ครับ
ปื้อมึงเนี่ยพี่น้อง ป๊าด
หลายอยู่
ปลาเข็ง <laughs> ตัวงามก็มีอยู่เด้อจ้ะตัวใหญ่ๆกว่าหมู่ มีตัวงาม หลายคักหม้องนี้
เขาหู้เดียว พุงไปเข็ง
สิบ่ได้ตะโป่งเดียวก็สิบ่ได้เป็นพันตัวบ่หม้องนี้มันคือหลายแท้ ว่าในหมดเด้อจ้ะมันอยู่ในหั้นก็มีอีก โอ้สระออกแห้งเลยพี่น้องมัน
โอ้พี่น้องเอ้ยพี่หัวปลาเข็งซ้อนสับลาบอยู่ครับบาด สะแห้งแล้วนี่ โอ้
โอ้โอ้
ปลาเข็งซ้อนสับลาบอยู่ครับ หุ่นในทำหนึ่งพันได้เบิดอยู่ครับหุ่นในพง
โพงนี้ทั้งหลายค่ะพี่น้อง
โอ้ ปลาหลุดพันโตแล้วพวกนี้ปลาเข็ง
ปลาอยู่โพงนี้หลายคักว่าอ้ายมึงเนี่ยหมดสำหรับสิบรีบอยู่
พัน โอ้นี่ปลาดุกโอ้ยปลาดุกหน่อยพอดีหมก
นี่โพงก็มีได้พี่น้องเนี่ย
เข็งหน่อยมันยาก
นะครับหัวซ้อนสับลาบอยู่ โอ้ เอาในหลุมนี่กันเด้อครับพี่ มีแต่ปลาเข็ง ล้วนๆ โอ้ตาเหลี่ยมแมบๆอยู่มึงไง นี่ตะปลาตัวนี้น้ำยา เออกองขึ้นพูนอยู่ครับ นี่พี่น้องพูดอ่ะเว้ย บาท
นี่โป่งก็มีแต่ปลาเข็งนั่นน่ะ
นี่ไปใส่ก็บ่ได้ละบาท เอาปลาขาวไปใส่ไปหมกเลย
ก่อน
โอ้หลายคักปลาเข็งหน่อย
หลายค่ะคุย ลงทางน้ำปูหำกันค่ะ ขอนขี้ตม
โอ้เดี๋ยวคอยเก็บเอาครับมันหลายอยู่ดอก
มันค้ำเอาแล้วขี้ตมพอ
มันมุด มันอยู่ในขี้ตมจ้ะ
มันฟังต้องค้ำไปเท่าหน่อยเอา
มึงไงมึงไงโอ้ย มึงไง
<laughs> ตรงนี้
เคลียร์ออกขี้โตเคลียร์หญ้าออกนี่แต่ปลาเข็ง นี่นะ ไอ้เลยเอาหลอดอยู่นี่ตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่คนแนมคน
โอ้ปลาเข็งหลายค่ะเนาะ
น่ะ เก่งปานใดเก่งปานใดก็หนีบ่รอดหมู่นี่
สิบ่ได้
ปลา
เป็นพันโตอีหลีบ่ใช่มันหลายคักแท้
ว้ายว่าแต่พันเลยนี่ บ่เข้า2,000ตัวพุ่นบ่
<laughs> มันหลายคักแท้มึงเนี่ยพุ่นน่ะ
สามเลย
ตีลังกาอยู่พุ่นน่ะ
พูดอ่ะโอ้ขนาดบ่ได้เอาในหญ้าอยู่
ปลาเข็งอย่างเดียว
โอ้จับปลาเด้อพี่น้องเด้อมันยังมาลุ้นเด้อปลา
เดี๋ยวถามมาลุ้นกันนะจ้ะ
สิได้หลายบ่ มือ ใกล้เต็มคู่แล้วครับมึงเนี่ยถ้าร่วมกันสิเต็มคู่แล้วปลาเข็งครับนี่ พี่น้องเอ้ย
ปลาเข็งล้วนๆ
เข็งหลายค่ะ
เศร้าไปเศร้ามากกับพ่อคือเก่า มันหมุนดีเนาะปลาเข็งนี่
มันบ่ได้ยับไปใส่เลย
โอ้ยมึงไงจับข้าจับไปทางเทิงครับพี่น้องบาททีนี้ มึงไงมันลงมาขอนกันมา
มันลงมาขวามพี่บัดนี้ป๊าดอ้าย
พี่ครับมีแต่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่ ปลาคอนี่ จับ
ดูนะ
ปลาคองามๆครับ
ป๊า ด
สอง
ลงมาขอนอยู่อุ่นบวกพี่บัดนี้ หลุมนี่ ปลาคอปลาเข็งด้วย จับไม่อ้ายพุ่นน่ะ
จับปลาคอก่อน
ปื๊ดพุ่นน่ะ
เขาในหลุมครับ
มันอยู่ในหลุมนี่
มันเป็นโพง เป็นโพงหากไหมโอ้นางจับเอาเลยแหละปะ
โอ้
โอ้ส่วนเลยครับ เอาอีกแล้วพี่ดา โอ้จับเทือละ เป็น10ครับนี่
ปลาคอพร้อมกันเอาปลาคอออกมาก็ได้นะ
เอาแต่ปลาเข็งไปก่อน
โอ้
มีหูบ่ล่ะนี่
อะไรบ่
โอ้
โอ้นี่ยังกินตาหาง ปลาเข็งไงบ่
นี่เอาปลาเข็งหน่อยก่อนพี่ดาโอ้ยเศร้าขึ้นมาเทือละเป็น10ครับ โอ้ย ว่าได้เป็นพันกว่าโตสิไปใส่มื้อนี้
ขายพันแล้วว่ามันหลายปานนี้
เศร้าบัดละหาละหกขี่ได้ได้กะ อหย่าง
เห็นตาหางมันน่ะแม่
หัวสักดีเถอะ
มันเอาลงเหยียบบ่
โอ้ปลาดุกบ่บ่ปลาเข็ง4 5
โอ้
6โคตร ขนาดเก็บไปหน่อยก็6เลยกรอบมาเลยบาททีนี้10กว่า โอ้ย โอ้หลายคักปลาเข็งหน่อย ผู้ใดมักหมกมักต้มสมคักเลยครับปลาเข็งหน่อย ต้มสมใส่บะกอกโอ้สุดเท่านั้นครับ สุดยอด จมไปลุยน้ำแหลกอากาศแล้วหาตัวใหญ่บ่หมานก็มาหากินตัวน้อยนี่แหละครับบัดนี้ โอ้ย
อยู่ข้างในบ่ทันหมดเด้อพี่น้อง
ว่ามันใกล้สิเบิดแล้วบ่แม่นตัวนี้ไหม
บ่ทันไก่หมดเด้อข้างในพุ่นน่ะปื๊ดพุ่นน่ะ
นี่นะ
ปัดโทปัดโทซะมาหลายคักแท้
โอ้วังป่าวังป่า
ฟังปลาเข็ง
โอ้ยปวดขาแล้วนั่งหลายหลายบาด โอ้พี่มันเข้ามาไต่ไม้พี่
เขาในใหม่บ่อ้าย ระวังบาดมือเด้อนะ บ่ทันหมดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ทางเทิงก็พุ่นน่ะแตกยั่วๆอยู่
อ๋อหลายอยู่ตัวนี้
หลายคักเนาะปลาเข็งแหม
โอ้ย
อยู่ข้างในอีกบ่อ้าย
เอาเธอละกรอบเลยครับ
ป๊าด บ่ทันใกล้หมดตัวนี้ โอ้ยเหี้ย โยนบ่ถืกคุ
เลยคุตัวนี้เลย ไก่อยากเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องบัด
อู้มีแต่ขี้ตม
ป๊าดเทออกแล้วแฮ่งหลายคักบัดนี้ปลาเข็ง
มาตาม ใส่น้ำ ใส่ตัวเนาะมันก็สิตายกันบ่ใส่น้ำ ก็ตายแล้ว ก็น้อย
โอ้พี่น้องโอ้มาหลุด 2,000 ตัวได้เนี่ยเอาไปประมาณ
<laughs> มันก็สิหลายอยู่แหล้วเนาะ
อ้ายคู่นั่นเด้
คุณน่ะก็มาล้างคือกัน เก็บขี้ดินออกให้มัน นี่
หลายคักปลาเข็ง
จังว่าแม่ไปเห็นแล้วโอ้ยเฮ็ดจังได๋เฒ่าแม่ไปแต่ดึกเนาะ
อีกสวิงหนึ่งพี่น้องนะ
เอาปลาขอดแล้วพ่อใหญ่
ปื๊ดหลายคักพี่น้อง
ว่าปลาขอดเขาก็มาครับปลาเข็งน้อย
ได้กะละมังหนึงเลยน่ะเสียงเอ้ยเบิ่งแหน่
ไม่ต้องตัวน้อยๆ
เอาอยู่หน้าแม่ป้าแล้ว
หลายคักพี่น้องพุ่นน่ะ
เอาอยู่หลุมนั่นแหละครับ
อะไรครับพี่น้อง
เป็นเสียง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องไปเลยจี
มันตัวน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยคนนี้แม่
เบิ่ง
ตัวใหญ่กับมีเมื่อกี้ตัวหรอก
ปื๊ดพุ่นน่ะหลายคัก ประมาณ 3,000 ตัวพุ่นละนี่
อัน
เขียงหน่อย
จะไปเก็บ
ไอ้เสียงเอ้ยยังมาหลายคักหลายแหน่ผู้ใด
เขียงหน่อยหลายต่อปี
อยู่นะกับบ่ทันหมดได้จ่ายเก็บมาบ่ทันหมดอยู่
เขาก็บ่ทันเบิดตะวันมันยังหลายอยู่
เอาอันมัดเอามาล้างน้ำออกก่อนอย่ามันตาย
มันจะตายเสียง
มาพออีกบวกหนึ่งครับพี่น้อง นี่บวกนี่ยกกลางให้หน้าครับ
ปลาเข็งบ่อ้าย
เดี๋ยวผมเอา
โอ้มีน้ำตัวนี้
ปลาเข็งไง
โอ้ปลาเข็งไง
นี่ครับงามๆเลย
ปลาเข็งไง
ปลากระเดิดหลายก็ได้หลายเลย บวกนั้นจากเบิดแล้วล่ะครับได้หลายเติบอยู่
สิบ่ได้สาน้ำออกบ่อ้าย
ตาเป็นไงเนาะ
โอ้พี่นะ
หลายอยู่
หลายอยู่เด้นี่นะ สาน้ำออกจักหน่อยยังสิเก็บง่ายเนาะ เดี๋ยวไปเอาแนวมาสาน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ตอนปลาเข็งพี่น้องเอ้ย นี่
โอ้หลายคักบัดนี้
พูดอ่ะโอ้ตัวงามๆเลยตัวนี้
กันต้มไว้ยักหน่อยก็น้ำมันสิไหลลง
โอ้ยพึ่งเด้อมันตัวหนึ่งมันอยู่ในหม้องตีนโอ้ยเหยียบนี่
มวน
โอ้ยปลาเข็ง หมุนดีคัก ปลาสมัครผักคักแท้ อุ้ยปลาคอพี่อ้ายมันโดดขึ้นมาพี่นะเอ้าคือจังปลาคอใหญ่อยู่นี่
มัวมันออกจากถังมันโดดออกจากถังปะ
อุ้ยปลาเข็งปูหนิมแต่ปลาเข็ง นอกจากถังบ่
โอ้ถอดออกอีก
ด้านหลังไปเข่งครับ
ปลาพี่น้องเบิ่ง
ก็ได้เอาหำบัด โอ้ย มันตัวสีงามบ่เขานี่ดอกมันสิบ่โดด
มันจะปลาเลยนี่นะปลา พุ่นนะ
เอาละครับบาดนี้
ระวัง
มันปูหำแล้วสิกำเอาเลยพุ่นนะ
แขนปานมกหัว
มันขอนแล้ว
แขนปานมกหัวกบาด
อันนี้ แห้งหลายครับพี่น้องพุ่นนะมันมาสนขึ้นมานำสิโอ้ปลาคอหน่อยค่ะ ไปเบิ่งทางไอ้มนต์กัน
โอ้ยหลายแล้วพี่ กำละบาทเศร้ากันนะ พี่น้อง หอบปลาเข็งบาทเศร้ากันนะ บูย หอบบาทเศร้าใส่ถุงเลยครับ โอ้หลายครับ มันหอบมองนี้ก็ได้ปะ
โอ้ได้แมงดาพร้อมบ่อ้ายน่ะ
แมงดาสองตัว
แมงดาสองตัว
พี่ดาโอ้ย โอ้ยมาเอาปลาซิวไปหมกเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ปลาซิวน้อยแหม ไอ้มนต์ปลาซิวน้อยซะมาหลายแท้
เอาปลาเขาไม่เถามุ่นมื้อนี้ละบัด
<laughs> ไงปลามึงหันแม่มันซ้อมแม่มึงเนี่ยมันจะหัวสับหลาบอยู่ โอ้
นี่
หลายคักหลายเนี่ย
บ่รุดแล้วครับมื้อนี้ 3,000 ตัว
ไก่แล้วอยู่หันกับบักหลายนึงอันโอ้ไปล่างนะ
พูดอ่ะ
จนเต็มเลย เครื่องกะละมังกะละมังใหญ่ๆนะ พูดไหมปลาซิวไหมป้าพูดนะ
พี่นะหัวซ้อนสับลาบอยู่ปลาเข็ง
อุ้ยพี่เดเบิ่งมันขึ้นมาอันอยู่ข้างนอกพี่อุ้ยปลาคอ
พี่ครับ เบิ่งกรอบเอากันนะ โอ้ พูดอ่ะ
ป้าพูดนะ นี่ไอ้ปลาคอเนี่ยตัวมันดิ้นนะ
นะครับหัวซ้อนสับลาบอยู่ครับบู๊พูดอ่ะ
มันจะป่า หดกำดำกึกมึกอยู่
นี่
มันโพดมาโพดแท้โอ้โอ้โอ้
เอาบาดนี้เอาปลากันได้อพี่น้องบาดนี้
อย่ามันนั่น
ปลาออกก่อนมันสิตายก่อน
น้ำมันบกแล้วเนาะ เก็บเอาปลาหน่อยกันได้จ้าบัดนี้
ไม่ยังอีก
ครับบวกที่สองครับพี่ โอ้ เต็มเลยครับคู่นี่
บวกที่สองก็ได้บักหลายพี่น้อง
นี่ครับคู่หนึ่งเต็มเต็มอันนี้ก็ปลาได้นี่ครับ โอ้มีแต่ปลาเลยครับแต่ว่าใส่น้ำหลายจังน้อย
เดี๋ยวบอกกัน
โอเคบวกที่สอง
เอาล้างปลากันเด้อครับปลา
แม่นหมดพุ่นน่ะ
เอานี่ล้างใส่กันน้ำเนี่ย
ประเทศกันกันอ่ะ
เทใส่เลยลูก
บื้อพุ่นน่ะ
ปลาได้
หลายคักโอ้
ปลาไหลข่อยปลาไหลข่อยปลาไหลข่อยจะเอาไป
ปลาไหลน้อย
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
เลี้ยง ปลาไหลข่อยจะเอาไปปล่อย
สิบ่5,000ตัวพุ่นบ่น่ะหลายปาน
สิเป็นหมื่นพู้นแล้วหลายปานนี้มันก็เป็นหมื่นพู้นแล้ว
หลายคัก
เอาล่างกันนั่นก่อนบ่
ยังก็แม่น
โอ้ยังครับมีปลาคอนะมัน
อู้พุ่นน่ะมีแต่ตัวงาม
โอ้มีปลาดุกเลยเนาะ ปลาเค็งตัวนี้ใหญ่ๆเด้
ที่จะไปเอาอยู่หน้ามันนั่นบ่พญายหำไปใส่มันนั่น โอ้คันเอาได้ปลาเข็งไปนี่ได้
จุ่มนี่มันจะโตงามครับปลาเค็ง
เออ
เลยบ่ปลาใหญ่
นี่ครับ
ถุงแงงนี่ก็ตัวงาม
โอ้เดียดเข้าตาคนแล้ววะ
ก็จะเดือด
เอาล่างปลาบัดนี้
ปลาตองกินดี
ชืด โอ้อันน้ำเปล่าตัวนี้นะ <laughs> น้ำเปล่าตัวนี้แหม
ที่ปลาอยู่นี่
นี่เดี๋ยวปลาในกระมังเลย
ว่าเป็นปลาอยู่
น้ำเปล่าสิใส่เป็นหยังอยู่ในถังมื้อนี่
กะละมังนี่แม่นหมดเด้อพี่น้องแต่ว่าใส่น้ำไว้อย่ามันตาย
เดี๋ยวนะออกเดี๋ยวจะถ่วงปลาลง
เดี๋ยวให้พ่อแม่เพิ่นเลือกก่อน
โอ้ยเทถังนี่ออกกันเด้อมันสิตายมาทีนี้พี่น้อง
พุ่นน่ะปื๊ดถังนี้เนี่ยโตงามพี่น้องบัดนี้ ปาดปาดปาดเฮ้ย
ปลาเข็งพอ
มันโตงามแท้นี่
มันเป็นตุ่ม
เทใส่กระมังเลยมันสิตายก่อน
พี่น้องเอ้ย
ใส่กระมังเอาน้ำใส่เลยบัดนี้
เลือกพุ่นน่ะ
ปลาเข็งล้วนๆครับ
คือเต้นดงแดงดงแดงอยู่พี่น้องเฮ้ยตาสะอ่อนคัก
มันใส่กระดอกกระเดียให้
ป๊าดมึงเนี่ยอ้ายตัวนั้นแหมมาตัวใหญ่คักแท้น่ะ
แม่นบ่
ใส่น้ำอยู่
คันเฮาไปเลี้ยงมันสิใหญ่บ่ฮือ
โอ้บัดนี้พากันเลือกปลาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสมองสุบอลเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มนตรีน้อยร้อยโลก็พานำไปเด้อครับผม
พากันไปเอาปลาบ่
ไปเอาปลาข่อนครับแม่ใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเรียกปลาซอยกันเด้อแม่ใหญ่บัด แม่ใหญ่หนูมาพอดีเรามาเรียกปลาซอยบัด
เด้อพี่น้อง
มีหนูมาเรียกปลาเข็ง
เดี๋ยวปลาเข็งเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเข็งหน่อย หน่อยแน่ก็แค่ยายหนูเอ้ย
กะละมังนั่นก็แม่นเด้น่ะหนู
ตัวนี้มันน้อยเขา
ได้ครับพี่น้อง แต่ปลาเข็งยาบๆอยู่